เริ่มเลยค่ะ
ครับจุดเริ่มต้นโครงการนี้นะครับเนื่องจากว่าเอ่อผมเนี่ยได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อระบบควบคุมแรงขับของจรวดนะครับก็คือได้ได้เริ่มทำตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนนายเรือนะครับชั้นปีที่สี่แล้วก็พยายามทำเป็นเอ่อโครงการส่วนตัวนะครับใช้งบประมาณส่วนตัวในการทำนะครับผมเอ่อตัวนี้เนี่ยคือสิ่งที่ เป็นเอกลักษณ์ก็คือว่ากลไกเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านบนของตัวจรวดนะครับซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ออกแบบมาในรูปแบบของเอ่อโมดูลนะครับโมดูลที่จะสามารถแยกเคลื่อนย้ายแล้วก็ขนส่งได้สะดวกนะครับรวมถึงการตรวจสอบการซ่อมบำรุงเนี่ยทำได้ง่ายนะครับแล้วก็ตัวกลไกเนี้ยเอ่อจากการสืบค้นเนี่ยในประเทศไทยเรายังไม่ได้มีการเอ่อจดอนุสิทธิบัตรที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่ตรวจพบก็จะมีเอ่อประเทศเอ่อสหรัฐอเมริกาประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศเยอรมันนะครับที่จะมีตัวระบบกลไกควบคุมแรงขับนะครับ
อืม
ซึ่งมีสิทธิบัตรอยู่ซึ่งของผมก็จะเป็นชิ้นแรกนะครับซึ่งเป็นฝีมือคนไทยนะครับที่จะได้บรรจุอยู่ในฐานข้อมูลนะครับในเรื่องของอนุสิทธิบัตรนะครับผม
ใช้เวลาศึกษาแล้วก็ทำ
ครับ
ตัวนี้มานานเท่าไหร่คะ
ใช้เวลาออกแบบและศึกษามาเนี่ย
ทดสอบทดสอบนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ
ก็คือประมาณสองปีครับผมจนถึงขั้นตัวเอ่อตัวต้นแบบที่สามารถที่จะทำงานได้จริงนะครับแต่ยังไม่ได้มีการลอง test ในเรื่องของการใส่ตัวเชื้อเพลิงเข้าไปจริงๆนะครับผมเนื่องจากว่ายังอยู่ในระหว่างการเอ่อขึ้นรูปวัสดุต่างๆที่มีความเบาแล้วก็ทนทานต่อความร้อนนะครับยังอยู่ในการอยู่ในช่วงของการเอ่อค้นคว้าในส่วนของวัสดุอยู่ครับผม
คาดว่าจะแล้วเสร็จตัวนี้จะนาน
ครับ คาดว่าจะแล้วเสร็จในภายอีกภายในอีกประมาณสองปีครับผมครับ
เอ๊ะอย่างทางทางหน่วยงานนี่คือเราอยู่ในหน่วยงานของกองทัพ
อ่า ผมอยู่ในส่วนของกองทัพเรือครับ
อืม
เป็นในส่วนของกองเรือยุทธการครับ
ค่ะ อันเนี้ยกองทัพมีอ่าการสนับสนุนอะไรยังไงกับเราบ้างคะ
อ๋อตัวกองทัพเบื้องต้นยังยังไม่ได้ประกวดในนามของยังไม่ได้เสนอในนามของกองทัพเนื่องจากว่าตัวชิ้นงานยังเป็นในส่วนของ Prototype เสียส่วนใหญ่แล้วก็ยังใช้งานไม่ได้จริงนะครับซึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาไปสักพักจนถึงขั้นที่สามารถที่จะเอ่อทดลองใช้จริงได้นะครับ
ที่บอกว่าสองปีเราจะเห็นผลงานเนี้ยค่ะ ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเราคาดหวังว่ามันสามารถใช้ได้จริงยังไงบ้างอะ
ใช่ สิ่งที่คาดหวังก็คือว่า เราสามารถที่จะใช้เป็นในส่วนของระบบป้องกันภัยอากาศที่จะสามารถยิงสกัดตัวขีปนาวุธเนี่ยที่จะมาในเอ่อในชั้นบรรยากาศเอ่อชั้นวงโคจรต่ำนะครับซึ่งสามารถที่จะยิงขึ้นไปแล้วก็สกัดกั้นได้นะครับผมครับ
มีอะไรไหมค่ะ